สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้องของ Tarot Therapy ค่ะ กับการเล่น pick a card ในหัวข้อที่ชื่อว่าเจ้านายเอ็นดูเราไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้านาย เขามีความรู้สึกยังไงกับเรานะคะ พอใจกับการทำงานของเราหรือเปล่า หรือมีอะไรที่อยากจะส่งผ่านพลังงานของไพ่มาบอกกับเราบ้างนะคะ ทิปก็มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ภาพด้วยกันนะคะ 1 2 และก็ 3 ค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็ไปรับฟังคำทำนายตามหน้าไพ่ที่เลือกได้เลย ก็ต้องพูดเช่นเคยนะคะ ว่านี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมค่ะ ก็มีส่วนที่จะตรงบ้าง แล้วก็มีส่วนที่มันไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ทิพย์อยากให้เพื่อนๆมาร่วมรับฟังคลิปพลังงานของไพ่ทาโร่ตรงนี้ เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกนะคะสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งดีๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็ให้เพื่อนๆรับไปนะคะ สิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไปค่ะ ขอให้มีความสุขกับพลังงานของไพ่ทาโร่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่1ใบนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่าเจ้านายเอ็นดูเราไหมนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่า เจ้านายเอ็นดูเราไหมคะ Six of Wands Two of Coins แล้วก็ Nine of Cups ค่ะ เจ้านายมองว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ในหลายๆครั้งนะคะ ความคิดเห็นของคุณมันจะมีความแตกต่าง มีความแหวกแนวนะคะ จากกรอบเดิมๆนะคะ ที่มันมีอยู่จากแผนการเดิมๆนะคะ ทำให้ในหลายๆครั้งเจ้านายคิดว่าคุณเองก็ไม่ค่อย เชื่อฟังคำสั่งหรือทำตามที่เขาบอกอะไรเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยถือว่าเอ็นดูไหมก็ เป็นครึ่งๆแล้วกันค่ะ 50-50 นะคะ บางจังหวะถ้าเกิดว่าแนวคิดหรือสิ่งที่คุณนำเสนอนั้นมันเป็นสิ่งที่ชักนำให้องค์กรหรือบริษัทของคุณเติบโตนะคะ ไปได้มันก็จะเป็น ทิศทางที่ดีแต่เมื่อไหร่ที่ คุณไม่ได้แบบอยู่ในกรอบหรือในเชื่อฟังตามแผนที่เขาบอกไว้เงี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันอาจจะมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ข้างหน้าตรงนี้นะคะก็เลยทำให้เขาหวั่นใจกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะถ้าบอกว่าเอ็นดูไหมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แล้วมาดูพลังงานของไพ่ทาโร่กันค่ะว่าและ มีอะไรที่จะแนะนำคุณบ้างไหมคะ ในเรื่องนี้ Queen of Swords Seven of Cups Seven of Swords พลังงานของไพ่นะคะก็บอกว่าด้วยตัวคุณเองนะคะการที่ มีความคิดเห็นที่มันแตกต่างนะคะคุณเองก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นหรือว่ากรอบของแผนงานที่ได้มีการวางแผนไว้แล้วด้วยนะคะอาจจะต้องมีการมาพูดคุยกันตกลงกันหาวิธีที่มันเหมาะสมมันลงตัวตรงนี้นะคะมันอาจจะทำให้งานที่ออกมามันประสบความสำเร็จได้ดีแต่ถ้าคุณ มีแนวคิดที่ดีนะคะแต่ว่า คุณไม่ได้แบบมีการสื่อสารกันที่ชัดเจนระหว่างทีมของคุณนะคะมันอาจจะทำให้งานมันเกิดปัญหาเกิดความล่าช้านะคะเกิดความผิดเพี้ยนต่อจากเดิมได้นะคะคุณก็จะต้อง เปิดรับฟังความคิดเห็นของหัวหน้าเองของเพื่อนร่วมงานของเพื่อนร่วมทีมบ้างนะคะแล้วก็ลองมาปรับเปลี่ยนกันการเปลี่ยนแปลงที่คุณคิดขึ้นนะคะหรือว่าแนวทางของคุณนั้น มันอาจจะเป็นแนวทางที่ดีค่ะแต่ก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในตรงนั้นนะคะค่อยๆสื่อสารให้มันเข้าใจระหว่างทีมนะคะหัวหน้าหรือ เพื่อนร่วมทีมก็จะ มีความสุขนะคะกับการทำงานมากขึ้นนะคะมองคุณ ในรูปแบบที่อยากจะ ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงในแบบเดียวกันกับคุณได้นะคะในท้ายที่สุดพลังงานของไพ่ทาโร่ก็เลยบอกว่าให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของคำพูดหรือว่าความคิดเห็นนะคะบางทีมันมีความหลากหลายและมันไม่ชัดเจนในตรงนั้นนะคะจะต้องลอมชอมกันนะคะรับฟังความคิดเห็นกันลองปรับเปลี่ยนว่าส่วนไหนที่จะ ใช้ร่วมกันมีส่วนไหนที่จะต้อง adapt ปรับเปลี่ยนให้ตัวงานมันสำเร็จนะคะลุล่วงด้วยดีนะคะแล้วก็เกิดการเติบโตในเรื่องของการงานมองในเรื่องของการทำให้องค์กรหรือหน่วยงานนั้นไป พัฒนาขึ้นไปพร้อมๆกันจะดีกว่านะคะทิพย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่1ตรงนี้นะคะทิพย์คิดว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะมีความคิดเห็นที่แตกต่างอาจจะนำ ไปสู่ทิศทางที่มันแตกต่างหรือมันที่ดีขึ้นได้แต่ก่อนอื่นคุณก็ต้อง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะรับฟังความคิดเห็นของเจ้านายนะคะร่วมกันทำงานเป็นทีมเพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้มันเติบโตไปมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2ใบนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่าเจ้านายเอ็นดูเราไหมนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเจ้านายเอ็นดูคุณไหมคะ King of Swords Nine of Cups The Tower เจ้านายมีความเอ็นดูคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ สามารถที่จะรวบรวมทำงานเป็นทีมได้ดี แล้วก็คุณเป็นคนที่ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ เจ้านายก็แอบส่องแอบมองดูอยู่นะคะ เพื่อที่จะประเมินคุณนะคะ เขาก็มองดูว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะป้อนงานมอบงานสิ่งไหนที่มันยากหรืองั้นมันง่ายหรือมันมีความซับซ้อนอะไรให้คุณนะคะ คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ ปรับเปลี่ยนแล้วก็มีแผนนะคะ ที่จะทำให้งานนั้นมันประสบความสำเร็จด้วยดี ทิพย์ก็เลยเห็นว่าแน่นอนค่ะ เจ้านายเอ็นดูคุณ แล้วก็กำลังส่องกำลังมองคุณอยู่ว่าจะหยิบยื่นโอกาสอะไรดีๆ ที่จะให้คุณเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ในเร็วๆนี้คิดว่าค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่า พลังงานของไพ่ทาโร่มีอะไรที่จะแนะนำคุณไหมคะ เพื่อทำให้เจ้านายมีความเอ็นดู หรือทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ Nine of Coins Three of Coins แล้วก็ King of Cups ทิพย์คิดว่าพลังงานในเรื่องของการงานของคุณมันดีมากๆนะคะ มีโอกาสในการเติบโต เพราะเจ้านายนะคะ จากการที่สังเกตของเขา เขามองดูอยู่ค่ะว่าคุณมีความสามารถ ในเร็วๆนี้เขาจะหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณได้มีประสบการณ์นะคะ ที่จะพบเจอผู้คน connection ที่เขามีความรู้ความสามารถที่จะมาช่วยส่งเสริมให้การทำงานของคุณนั้นเติบโตมากยิ่งขึ้น และแนวโน้มทิศทางของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานที่มันดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะตัวคุณเองที่ มีความขยันนะคะ มีคนที่ทำงาน เก่งฉลาดในการทำงานตรงนั้นนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่สามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะคะ การทำงานเป็นทีมนี้คุณสามารถที่จะ เอาจุดเด่นของแต่ละคนนะคะ มาช่วยขับเคลื่อนงานให้ประสบความสำเร็จด้วยดี พลังงานของไพ่ทาโร่ก็เลยบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณเป็นอยู่นั้นมันดีมากๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ที่จะได้รับ เข้ามาตรงนี้นะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ โอกาสของคุณที่จะเติบโตเข้ามาแล้ว โอกาสที่คุณจะได้มั่งคั่งและก้าวหน้าไปมากกว่านี้ก็จะดีขึ้นแล้ว แล้วก็ตัวเจ้านายเองก็ภูมิใจในตัวคุณมากๆด้วยค่ะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่3ใบนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่าเจ้านายเอ็นดูเราไหมนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเจ้านายเอ็นดูเราไหมค่ะ เจ้านายเอ็นดูเราไหม Ace of Swords Ace of Wands Two of Swords ค่ะ อันนี้ทิพย์ก็ต้องบอกว่า คุณอาจจะเพิ่งเริ่มทำงานในตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาก็เลยยังประเมินไม่ถูกนะคะ ยังไม่ได้เห็นผลงานของตัวคุณชัดเจนที่จะประเมินได้ว่าคุณเป็นคนทำงานดีไม่ดีนะคะ อยู่ในช่วงของการสังเกตการณ์อยู่ก็ว่าได้นะคะ ทิพย์ก็เลยต้องขอบอกว่า เอ็นดูเราไหมมันก็ยังตอบไม่ได้ค่ะ เพราะยังไม่ได้เห็นผลงานที่ชัดเจนของคุณนะตอนนี้นะคะ คุณก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ ว่าจะเป็นที่ถูกใจของ เจ้านายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก่อนอื่นคุณต้องมองให้ออกค่ะว่าณตรงนี้นะคะ คุณมาเริ่มทำงานใหม่เพิ่งได้จับโปรเจกต์นี้ เพราะฉะนั้นทำมันให้เต็มที่มากที่สุดนะคะ อย่าได้เป็นกังวลหรือลังเลใจว่าจะถูกอกถูกใจเขาไหม ทำอย่างตรงไปตรงมานะคะ ทำอย่างซื่อสัตย์ขยันขันแข็ง แล้วมีแบบแผนและการทำงานที่มัน เก่งมันดีนะคะ การทำงานเป็นระบบ การมี connection เครือข่าย การกระจายงานตรงนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณนะคะ สามารถที่จะทำงานไปได้ดี แล้วก็อาจจะอยู่ในสายตาของหัวหน้าเจ้านายได้นะคะ ในอนาคตข้างหน้า ส่วนตอนนี้ก็ทำให้เต็มที่ไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกังวลว่าเขา เอ็นดูหรือไม่เอ็นดู เพราะมันยังมองเห็นผลงานยังไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นนะคะ ทิพย์ก็เลย เอาเป็นว่า ยังประเมินไม่ได้ค่ะว่าเขาเอ็นดูไหมนะคะ ยังอยู่ช่วงที่สังเกตการณ์อยู่กันค่ะ แล้วพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ มีอะไรที่ อยากจะบอกคุณไหมคะ Five of Swords Judgment Justice แน่นอนค่ะ ณ ตอนนี้เจ้านายกำลังอยู่ในช่วงของการสังเกตการณ์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณจะควบคุมได้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะส่งผลให้รู้ว่าเจ้านายเอ็นดูหรือไม่เอ็นดู เจ้านายเขาชอบหรือพอใจในผลงานที่เราทำหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ ที่เราจะต้องทำงานนั้น ทำหน้าที่รับผิดชอบให้มันดีมากที่สุด เราสามารถที่จะช่วยเหลือหรือพัฒนาองค์กรให้เติบโตได้ในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ มันก็จะเตะตาเข้าตาของเจ้านายเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องอยู่ในช่วงของการแข่งขันทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดนะคะ ผลที่ออกมานั้นมันจะชัดเจนตาม ผลงานของเราเองค่ะ เขาจะมองเห็นนะคะว่า เราน่าที่จะโปรโมทหรือสนับสนุนให้เติบโตมากยิ่งขึ้นไหม โอกาสที่จะเข้ามาให้ได้จับงานได้ทำงานที่มันเป็นโอกาสที่ดีงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆให้เราได้แสดงความสามารถนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าพลังงานของไพ่บอกว่าการที่เจ้านายจะเอ็นดูพอใจชอบใจหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการทำงานของเราขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา ถ้าณตอนนี้คุณทำเหตุทำงานให้มันดีนะคะ พัฒนางานให้มันดีมีความกระตือรือร้นในการทำงานค่ะ ก็ย่อมเป็นไปได้แน่นอนว่าคุณจะได้รับการโปรโมทและการเอ็นดูจากเจ้านายเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งคุณ ไม่ได้ทำหน้าที่ให้มันเต็มที่นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหากับงานที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ทำงานไม่ได้ตรงเวลาก็ย่อมส่งผลอยู่แล้วค่ะว่าเขาอาจจะประเมินคุณไปในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณก็ต้องตั้งสตินะคะ แล้วก็ตั้งใจทำงานให้มันดีมากที่สุดนะคะ ส่วนผลออกมานั้นก็รอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทิพย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วทิพย์คิดว่าคุณเองก็น่าจะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อย่าได้คิดอย่าได้กังวลว่าเขาจะคิดยังไงเลยนะคะ ทำให้มันเต็มที่มากที่สุดก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ